สวัสดีครับ Apple ปล่อยอัปเดต iOS 14.5 Beta 3 มาให้ผู้ใช้ทั่วโลกที่ลงทะเบียนเอาไว้ได้อัปเดตกันต่อแล้วครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้แม้จะมีฟีเจอร์ใหม่แค่รายการเดียว แต่ก็เผยถึงสินค้าใหม่ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้แล้วครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถไปดูรีวิวกันได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะส่งผลต่อความเร็ว และแบตเตอรี่บน iPhone 12 Pro Max มากน้อยแค่ไหน ควรจะไปต่อหรือรอดี เราไปชมผลการทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.5 Beta 3 บน iPhone 12 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงเล็กน้อย และเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในส่วนของ Multi Core ครับ ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิกลดลงเล็กน้อย โดยรวมๆแล้วไม่ต่างจาก Beta 2 เท่าไหร่ เราไปดูผลการทดสอบแบตเตอรี่กันต่อเลยครับสำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone 12 Pro Max ใช้จอแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ 50% ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 12 Pro Max ปรากฏว่า iOS 14.5 Beta 3 สูบเพิ่มขึ้นต่อเนื่องอีกนิดครับ โดยสูบไป 4% เหลือ 96% จากเบต้าแรกใช้ไป 2% พอเป็นเบต้า 2 ใช้ไป 3% เบต้านี้สูบเพิ่มขึ้นซะงั้น มีให้ต้องลุ้นกันอีกแล้วครับ การอัปเดตเป็น iOS 14.5 Beta 3 บน iPhone 12 Pro Max ความเร็วไม่ต่างจากเดิมมาก แต่แบตเตอรี่ใช้เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง การอัปเดตในเวอร์ชันนี้ไม่มีฟีเจอร์อะไรใหม่ที่น่าสนใจมาก และยังไม่ได้แก้ไขบั๊กอะไรสำคัญ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ ถ้ายังไม่อยากอัปเดตก็รอดูอีกทีในเวอร์ชันหน้า ดูว่าผลการทดสอบจะเป็นยังไง แล้วค่อยอัปเดตก็ยังทันครับ มาเมื่อไหร่ติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับสำหรับวิธีการอัปเดตเป็น iOS 14.5 เวอร์ชัน Beta เพื่อนๆสามารถดูได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ